สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิรวัฒน์คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้ผมและทีมงานธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม มาสัญจรยังวัดเนินตากแดดนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โดยมีท่านพระครูกิติญาณวิจักรเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่เจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดนะครับท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีวิสัยทัศน์มุ่งในการประพฤติปฏิบัติในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดเนินตากแดดนั้นนะครับได้รับแต่งตั้งให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดตราดแห่งที่ สิบสี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามมติมหาเถรสมาคมนอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้บ้านวัดโรงเรียนราชการนะครับยึดมั่นในศีลห้าซึ่งเป็นจริยธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์นะครับวันนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมไปติดตามรับชม ทัศนียภาพพุทธสถานเสนาสนะต่างๆของวัดเนินตากแดดได้เลยนะครับ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระครูกิติญาณวิจักร เจ้าอาวาสวัดเนินตากแดด เจ้าคณะอำเภอบ่อไร่ ประวัติของวัดเนินตากแดดแห่งนี้ เดิมเลยสถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้สร้างวัด มันจะเป็นเนินภูเขาที่มีความสูง แล้วก็ตรงกลางเนินเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ แต่ในบริเวณที่อยู่ด้านล่างเขาเรียกว่าคลองช้างนอน ในคลองช้างนอนจะเป็นคลองใหญ่ที่มีน้ำไหลตลอดเวลา ผู้คนที่มาอยู่ณสถานที่นี้ก็คือมาทำพลอยกัน โดยพลอยในสถานที่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพลอยแดงที่เรียกว่าทับทิมสยาม ดังนั้นตรงกลางเนินไม่มีต้นไม้เวลา ผู้คนที่เดินทางมาร่อนพลอยณบริเวณตรงนี้ เมื่อร่อนพลอยเนี่ยเวลาร่อนพลอยจะต้องตัวจะต้องแช่อยู่ในน้ำ พอหนาวหนาวก็จะขึ้นมานั่งตากแดดอยู่บนเนิน บนเนินนี้ก็เลยเรียกชื่อกันว่าเนินตากแดดกันมา ตลอดตั้งแต่ในอดีต จนกระทั่งว่า พลอยตรงเนี้ยมันมีพลอยเป็นจำนวนมาก ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าพลอยติดมากพลอยดกการทำพลอยก็ทำให้เนินนี้ต่ำลงต่ำลงต่ำลง จากเดิมที่โยมเห็นอุโบสถด้านหลังเนี่ย เดิมเลย ยอดเนินจะสูงเท่ากับหลังคาอุโบสถด้านหลังของอาตมาเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าการทำพลอยทำให้พื้นดินต่ำลงมาจนถึงที่อาตมายืนอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นประวัติคร่าวๆของวัดเนินตากแดด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนทั้งหลาย มาทำพลอยกันตั้งแต่ในสมัย ปีพศสองพัน ห้าร้อย หรือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆก็เริ่มมีคนมาทำแต่ว่าตื่นพลอยกันจริงๆมาประมาณปี สองพันห้าร้อย แล้วก็ทำกันตั้งแต่นั่นเป็นต้นมา ดังนั้นเมื่อญาติโยมเข้ามาที่วัดเนินตากแดดแห่งนี้ ตรงประตูทางเข้า โยมก็จะพบกับ ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นผู้ที่คอยพิทักษ์ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา คอยปกป้องคุ้มครองวัดเนินตากแดด ให้มีความแคล้วคลาดเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ปลอดภัย และ หลังองค์ท้าวเวสสุวรรณเข้าไปก็จะเป็นประตูขึ้นสู่อุโบสถ ซึ่งภายในอุโบสถนั้นเดี๋ยวอาตมาจะได้พาญาติโยมเข้าไปชมอุโบสถซึ่งเป็นอุโบสถไม้สักทอง ทั้งหลังที่อยู่ด้านในขอเจริญพร จุดสำคัญของวัดเนินตากแดดนี่อีก จุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญก็คืออุโบสถ ของวัดเนินตากแดด อุโบสถหลังนี้ภายใน กรุด้วยไม้สักทองทั้งหลัง ส่วนพื้นเนี่ย เป็นพื้นไม้ที่ มีแผ่นใหญ่ ไม้แผ่นเดียวแล้วก็แผ่นใหญ่ ซึ่ง มีทั้งหมดที่ปูอยู่ในสถานที่พื้นของอุโบสถเนี่ย ประมาณ สิบแผ่น เต็มทั้งเต็มทั้งพื้นเลย แล้วก็ ภายในอุโบสถหลังนี้ก็มีการแกะสลัก ตกแต่งบานประตูหน้าต่าง ซึ่งเป็น ลาย นารายณ์ทรงครุฑเป็นลายเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา มี ธรรมจักร ซึ่งเป็นไม้สักทองเช่นเดียวกันประดับ ส่วน ที่สำคัญที่สุดของอุโบสถหลังนี้ก็คือพระประธานอุโบสถ พระประธานอุโบสถ ที่ หล่อขึ้นมาใหม่ คือ หลวงพ่อ พระพุทธรัตนมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ ส่วนองค์ที่อยู่บนสุด ของพระประธานอุโบสถนั้นซึ่งเป็นองค์เล็ก เจ้าของเดิมที่เขาถวายมาไว้ประดิษฐานไว้ในอุโบสถบอกเอาไว้ว่า เป็นพระพุทธรูปที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เขาเขาถวายมา มาประดับประดิษฐานไว้ในอุโบสถของวัดเนินตากแดดแห่งนี้ ส่วนอีกองค์หนึ่งซึ่ง ผู้ที่ถวายมาก็บอกว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ เป็นเนื้อสำริดปางยืน ที่อยู่ในตู้กระจก อยู่ในตู้กระจก ปางห้ามญาติ นั่นเป็นเนื้อสำริด แล้วอาตมาก็เลยลองให้คนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องสำริดเนี่ยมา มาดู แต่ก็ไม่รู้เชี่ยวชาญระดับไหนนะแต่เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นสำริดแท้ แล้วก็เก่าแก่มาก น่าจะอยู่ในยุคของสมัยเก่าโบราณนั่นแหละหลายร้อยปีเขาว่าอย่างนั้น แต่ในขณะเดียวกัน มีโยม เคยมาป่วยมากป่วยขนาดพูดไม่ได้ แล้วเขาก็มากราบ มากราบพระประธานอุโบสถแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อสำริดอันนั้นอาตมาเรียกท่านว่าหลวงพ่อสำริด คือพอไปกราบแล้วเขาป่วยแบบป่วยแล้วพูดไม่ได้ เขาก็มากราบขอพรว่าขอให้ลูกพูดได้ ถ้าพูดได้แล้วจะกลับมากราบแก้บนถวาย กลับไปได้ประมาณสักหกเดือน หกเดือนเขาก็กลับมาตอนเขามาบอกนั้นอาตมาเขาเขาไม่ได้เล่าให้ฟัง ตอนเขากลับมาแก้บนเขาถึงเล่า ว่าสาเหตุที่ผมมาวันนี้ก็คือจะมากราบหลวงพ่อสำริดที่อยู่ในโบสถ์เพราะผมมาบนไว้ตอนนั้นผมป่วยพูดไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่ตอนนี้ผมพูดได้แล้วนั่นก็เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งที่ญาติโยมเข้ามากราบรักษาโรคภัยไข้เจ็บ อุโบสถหลังนี้ เดิมเลยที่จะสร้างขึ้นเนี่ย เดิมเลยจะสร้างชั้นเดียว แต่ว่า ได้นิมนต์หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อพระเทพสุเมธมุนี ท่านมาแล้วท่านก็มาให้คำแนะนำว่า ถ้าสร้างเป็นสองชั้นเลยชั้นล่างเราจะได้ทำศาลาได้ เราไม่ต้องไปเสียเงินสร้างศาลาอีก ทำซะทีเดียว ก็เลยทำตามคำที่ท่านแนะนำยกขึ้นเป็นสองชั้น ทีนี้พอยกขึ้นเป็นสองชั้นแล้วเนี่ย ภายด้านล่างอุโบสถ เมื่อก่อนที่วัดเนินตากแดดของเราเนี่ย จัดสวดมนต์ทุกวันจันทร์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า จัดสวดมนต์ทุกวันจันทร์เริ่มตั้งแต่สวด มีประมาณสักสิบกว่าคน ทีนี้ข่าวแพร่กระจายออกไปคนก็มามากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งพื้นที่ใต้อุโบสถเนี่ยไม่พอให้โยมนั่ง คนมาหลายร้อยคนต่อวันจันทร์ ครั้งหนึ่งมาหลายร้อยคนแล้วมาจากทั่วจากจันทบุรีก็มาจากทางขลุงทางมะขามก็มา ดังนั้น โยมที่มาก็เลยมาบอกว่าอาจารย์ที่ไม่พอนั่งทำยังไง อาตมาก็เลยคิด ที่จะ ทำขยายออกไป ไอ้การจะขยายเนี่ยถ้าขยายโดยที่ มุงหลังคายื่นออกไปเฉยๆก็จะทำให้โบสถ์เสียทรงไม่สวย ก็เลยได้ สร้างเป็นวิหารคด อย่างที่โยมเดินขึ้นมาเมื่อกี้จะเห็นวิหารคดรอบอุโบสถ สร้างเป็นวิหารคดรอบอุโบสถ พื้นที่ตรงนี้ มีพื้นที่กว้าง สี่สิบห้าเมตรยาวเจ็ดสิบห้าเมตร ที่ที่สร้างเป็นอุโบสถรวมทั้งวิหารคดหลังนี้ใช้ประโยชน์อาตมาสร้างโดย ใช้สถาปนิก <laughs> นึกวางแผนแล้วก็บอกให้ช่างทำ ช่างก็ทำตามที่เรานึกวางแผนเอาโดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้เขียนแผนไว้ก่อน ทำเพื่อใช้ประโยชน์เน้นประโยชน์มันก็เลยความสวยงามเลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ความสวยงามแต่ว่าได้ประโยชน์จากการได้ใช้สอยในพื้นที่ ในปัจจุบันวัดเนินตากแดดนี้ก็เป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับ อบรมพระสอบนักธรรมอบรมญาติโยมแล้วก็ ทุกวันที่หนึ่งถึงสิบพฤษภาคมของทุกปี จะมีการปฏิบัติธรรมจัดงานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรม มีพระมาจำนวนมาก บางปีก็สี่ห้าร้อย แต่อย่างที่ไม่น้อยที่สุดก็คือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยน้อยสุด ก็อยู่ที่ว่าท่านเดินทางมากันจากทั่วประเทศ มาปฏิบัติธรรมกันสวดมนต์กันอุโบสถหลังนี้ใช้ทำพิธีกรรมทำสังฆกรรมบวชนาค ลงปาติโมกข์ สวดใช้สวดปาติโมกข์แล้วก็ ของอำเภอบ่อไร่เนี่ยจะมีการสวดปาติโมกข์ เวียน ก็คือ วันพระนี้สวดที่วัดนั้นวันพระนี้สวดที่วัดนี้ก็จะเวียนกันสวดไป สถานที่ตรงนี้ก็ใช้สำหรับสวดปาติโมกข์ซึ่งพระก็ร้อยกว่าสองร้อยก็เข้ามาสวดฟังสวดปาติโมกข์กันด้วย สถานที่ จุดนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นสถานที่สำคัญของวัดเนินตากแดดอำเภอบ่อไร่แห่งนี้ก็คือ รอยพระพุทธบาทซึ่งรอยพระพุทธบาทนี้ ได้ ค้นพบเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งเดิมรอยพระพุทธบาทเนี่ยมีการเล่าเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา อาตมาเองก็ไม่ทราบ แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อายุแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง ว่าเดิมเลยสถานที่ตรงนี้เป็นภูเขาสูงชื่อว่าเขากำแพง แล้วใน สมัยก่อนมีเรื่องเล่ากันไว้เป็นตำนานว่าท้าวอูทอง ได้เคยพาไพร่พลหนีผีหาอโยธยาผ่านมาทางนี้ แล้วก็มาเจอเขากำแพง เมื่อมาเจอเขากำแพงขึ้นไปบนสันเขากำแพงเนี่ย ไปเจอไปพบกับรอยพระพุทธบาท แล้วก็เป็นเรื่องเล่ากันมาแล้วก็เรื่องเล่านั้นมันก็หายไปตั้งแต่สมัยที่คนเข้ามาทำพลอย และเขากำแพงแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีพลอยเยอะมาก เป็นพลอยทับทิมสยามจำนวนมาก ดังนั้นการทำพลอยในสมัยนั้นก็ทำเอาภูเขาทั้งลูก ทลายลงมาทั้งหมด เมื่อภูเขาทั้งลูกทลายลงมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเรื่องการเล่าขานถึงเรื่องรอยพระพุทธบาทจึงไม่มีเลยตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา จนกระทั่งเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีโยมที่มากรีดยางเนี่ยไปเล่าให้ฟังว่า มีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งมีรอยเหมือนรอยเท้าคน อาตมากับกำนันก็เลยพากันเดินมาดู พอเดินมาดูแล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าคืออะไรแต่ตอนนั้นน่ะยังมีหินทับอยู่มี ดินทับอยู่เห็นแต่เพียงรอย นิ้วเท้าเท่านั้นที่เห็น แต่ก็ยังไม่ได้เชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาท ก็เลยให้คนมาช่วยกันทำความสะอาด โดยที่คนมาทำความสะอาดนั้นก็ใช้เครื่องมือไฟฟ้า มาทำการขัดทำการเจียซะ จนเหมือนของใหม่เลย แต่ว่า สาเหตุที่เรามั่นใจว่าตรงนี้คือรอยพระพุทธบาทก็คือตรงกลางฝ่าเท้ามีก้นหอย มีมีรูปก้นหอยอยู่ก็เลยมั่นใจว่านี่น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท ก็เลยได้สืบเรื่องว่า มีความเป็นมาอย่างไรก็เลยไปเจอกับคนเฒ่าคนแก่ได้เล่าเรื่องท้าวอู่ทอง ที่มาเจอรอยพระพุทธบาทที่เขากำแพงนี้ให้ฟัง แล้วก็ในสมัยนั้นเขาเล่ากันเป็นลักษณะลำเรื่องต่อกลอนให้เป็นเรื่องเป็นราวในการหนีผีหาอโยธยาของท้าวอู่ทองแล้วก็ผ่านมาเส้นนี้ ดังนั้นรอยพระพุทธบาทเนี่ย มีความอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ด้านล่างของก้อนก้อนหินเนี่ย จะเป็นทรงเล็ก ด้านบนจะใหญ่กว้าง ถ้าตอนที่อาตมายังไม่ได้เทปูนตรงนี้มองดูแล้ว มีลักษณะคล้ายๆกับ ดอกบัวก็ได้หรือถ้าเป็นคนเมืองตราดเมืองจันทร์เราเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับ ก้นของ พลอยเจีย ก้นของพลอยเจียที่ทำเจียเป็นหัวแหวนลักษณะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่นึกถึงความอัศจรรย์ก็ไม่แปลกแต่ถ้านึกถึงความอัศจรรย์ก็จะรู้สึกแปลกว่า หินที่กลิ้งลงมาจากยอดเขาสูงๆเนี่ย เมื่อลงมาสู่พื้น โดยความเป็นจริงแล้วน่าจะเอาทางใหญ่ลงแล้วก็คว่ำหน้าลงเอาทางเล็กขึ้น แต่นี้กลิ้งลงมาแล้วก็มาอยู่ในลักษณะอย่างที่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นประวัติคร่าวๆที่รอยพระพุทธบาท สถานที่ตรงนี้เดิมเลยไม่ใช่ที่วัด เป็นที่ของโยม ซึ่ง ที่วัดอาจจะอยู่เลยไปตรงโน้นอีก ที่ตรงนี้ประมาณสิบสองไร่เป็นที่ของโยม ซึ่งอาตมาเคยขอซื้อแต่โยมเขาไม่ขายแล้วมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาตมาได้ไปประเทศอินเดีย ก็ไปนั่งสมาธิเพื่อขออยากได้พระบรมสารีริกธาตุ กลับมาที่เมืองไทยเรา เพื่อจะได้เอามาบูชาก็ไป อธิษฐานจิตได้รับพระบรมสารีริกธาตุมาองค์หนึ่ง เมื่อได้พระบรมสารีริกธาตุก็อธิษฐานจิตว่าขอให้ได้ที่หลังวัดก็คือตรงนี้แหละ ที่อาตมายืนอยู่เนี่ย ขอให้ได้ที่หลังวัดตรงนี้อยากจะสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ดังนั้นเมื่ออาตมากลับมาถึงวัด ตอนเช้า กลับมาถึงวัดคืนหนึ่งพอตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเจ้าของที่ก็ได้มาหาอาตมาที่หน้ากุฏิ มานั่งรออาตมา ลงมาพบ ก็ถามว่าโยมมาทำอะไรโยมก็มาถามว่าอาจารย์เอาไหมที่หลังวัดนะ อาตมาก็เลยบอกว่าโยมอาจารย์ยังเอาไม่ได้หรอกเพราะว่าอาตมาไม่มีตังค์ ไม่มีปัจจัยจะซื้อ เขาบอกว่าอาจารย์ฉันไม่ขายฉันถวายเลย ดังนั้นตั้งแต่ปีนั้นตั้งปีตั้งแต่ปีสี่ห้าเนี่ยโยมถวายที่ตรงนี้สิบสองไร่โยมถวายให้ ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะได้ที่ เพื่อที่จะตั้งใจจะสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และตอนนี้ก็มีโครงการว่าอยากจะสร้างเนี่ยตอกเสาเข็มไว้แล้ว ว่าจะสร้างเจดีย์ครอบรอยพระพุทธบาท แต่ว่าโยมสามารถเข้าได้เข้าไปกราบเข้าไปไหว้ได้ สร้างเป็นองค์เจดีย์ครอบไว้ นี่ตอนนี้มีโครงการที่จะสร้าง แต่ก็ยังไม่มีปัจจัยจะสร้างหรอกโยมเพียงแต่ ตั้งเป็นโครงการเอาไว้ ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่กำลังกำลังจะทำ ในตอนนี้กำลังชักชวนญาติโยมกำลังร่วมแรงร่วมใจกันนั่นก็คือ จะสร้างพระ ที่ สร้างจากพลอย ล้วนๆโดยตอนนี้ได้แบบเรียบร้อยแล้วได้ทำแบบ ได้แบบที่จะสร้างเรียบร้อย นั่นก็คือแบบเป็นแบบเดียวกันกับพระประธานในอุโบสถก็คือทรงเครื่องจักรพรรดิ สถานที่ที่จะสร้างก็จะสร้างบริเวณที่ไม่ห่างจากเจดีย์ครอบรอยพระพุทธบาทนี้ แต่จะสร้างเป็นพระเนื้อพลอยทั้งองค์ หน้าตักกว้าง ห้าเมตร สูง สิบเอ็ด ถึงสิบสองเมตร ด้วยความสูง ก็ตั้งใจจะสร้าง เพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ว่า สถานที่ตรงนี้เป็นเมืองพลอย ซึ่งยังไม่มีพระพลอย องค์ใหญ่ๆให้ญาติโยมได้มากราบไหว้สักการะบูชาพลอยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ มีมีอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วในตัว เมื่อเราเอามาสร้างเป็นพระเพื่อเป็น รูปแทนของพระพุทธเจ้าผู้คนที่เดินทางมาจากทั่ว สารทิศได้มากราบ ก็จะได้เกิดพลัง มีพลังจากพลอยนพเก้านี้ด้วย ดังนั้นอาตมาก็เลยมีโครงการจะสร้างพระพลอยหน้าตักห้าเมตรหนึ่งองค์ประดิษฐานไว้ที่วัดเนินตากแดดแห่งนี้ตอนนี้กำลัง รวบรวมพลอยอยู่เพราะว่าใช้พลอยประมาณสามสิบตัน ตอนนี้กำลังรวบรวมพลอยอยู่ ก็ เป็นไปได้ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่เมืองจันทร์เมืองตราด ที่ยังเก็บรักษาพลอยไว้ ก็ได้เอามาร่วมกัน หล่อเป็นองค์พระพุทธปฏิมา เป็นรูป ของพระพุทธเจ้าทรงเครื่องจักรพรรดิ ให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศได้มากราบได้มาไหว้กันตอนนี้สร้างเป็นโครงการเรียบร้อยขึ้นดูแบบขององค์พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเตรียมรวบรวม ช่างบอกว่าให้รวมพลอยให้ได้ก่อนเพราะว่าพลอยสามสิบตันเนี่ยน่าจะหมดเมืองจันทร์ <laughs> อาตมา อาตมาก็พยายามจะทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจว่าคิดว่าต้องทำให้ได้ เจริญพร
ในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้นะครับทางรายการธรรมสัญจรจะได้กราบ นมัสการถามนะครับท่านพระครูกิติญาณวิจักรเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่เจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดนะครับได้ให้หลักคิดหลักพุทธธรรมหลักธรรมที่จะนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับควบคู่กับการทำงานของตนของคนของงานให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไรขอกราบนมัสการครับ
เจริญพรญาติโยม วันนี้อาตมา ขอให้คติธรรม เพื่อที่สำหรับจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่ง อาตมาเองก็ใช้คติธรรมข้อนี้ของพระพุทธเจ้าในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คืออิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติตามนั้น ประกอบไปด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น หมายความว่า เราพอใจ รักใคร่ในสิ่งที่เรากำลังทำ อย่างเช่นอาตมาพอใจ ที่จะมาอยู่ที่นี่ พอใจที่จะสร้างอุโบสถหลังนี้ พอใจที่จะจัดงานปฏิบัติธรรมอย่างนี้ นี่เรียกว่าความพอใจ อาตมามาอยู่ที่วัดเนินตากแดดแห่งนี้เนี่ย ศาลาหลังเดิมเขาเกิดไฟไหม้ อาตมามาอยู่ที่วัดเนินตากแดดเนี่ย ไม่มีแม้แต่กุฏิที่จะนอน อาตมาต้องกางกลดนอนที่ใต้ต้นไม้ ตั้งแต่เดิม แต่อาตมาก็มี ฉันทะคือความพอใจ พอใจที่จะมาอยู่สถานที่นี้พอใจกับที่ตรงนี้ พอใจที่จะริเริ่มในการสร้างวัดนี้ ดังนั้นที่อาตมามาอยู่วัดเนินตากแดดเนี่ย วัดเนินตากแดดมีให้อาตมาเพียงอย่างเดียวก็คือเมรุ หรือเมรุเผาศพเท่านั้นเอง อย่างอื่นไม่มีเลย กุฏิก็ไม่มีอยู่อาตมาทุกอย่างสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในวัดเนี่ยที่มีทั้งหมด เกิดขึ้นหลังจากที่อาตมามาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วทั้งนั้น ดังนั้นนี่คือฉันทะความพอใจ พอใจที่จะอยู่ตรงนี้พอใจสถานที่ตรงนี้พอใจที่จะสร้างพอใจที่จะทำส่วนธรรมะข้อที่สองก็คือวิริยะ มีความหมั่นเพียรที่จะทำสิ่งนั้น อาตมามีความหมั่นเพียรที่จะสร้างวัดเนินตากแดดนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งที่อาตมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสมา มีความเพียรที่จะสร้างมีความเพียรที่จะทำ มีความเพียรแม้แต่จะประสบกับปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยอาตมาก็ไม่ย่อท้อ มีความเพียร ที่จะสร้างมีความเพียรที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ นี่คือธรรมะข้อที่สองที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้ ข้อที่สามจิตตะ จิตตะหมายถึงว่ามีใจฝักใฝ่ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้อย่างต่อเนื่อง ฝักใฝ่ที่จะทำฝักใฝ่ที่จะหาฝักใฝ่ที่จะพัฒนา ดังนั้นวัดเนินตากแดดได้รับการพัฒนามาโดยการทำของอาตมาล้วนๆตั้งแต่เริ่ม จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ดังนั้นมีจิตจดจ่ออยู่กับวัดมีจิตจดจ่ออยู่กับธรรมะ มีจิตจดจ่ออยู่กับการใช้ชีวิตในปัจจุบันเป็นอย่างดี แล้วก็ข้อสุดท้าย วิมังสา ก็คือมีการ ทบทวน ไตร่ตรอง อย่างรอบคอบในสิ่งที่เรากำลังสร้างในสิ่งที่เรากำลังทำทบทวนไตร่ตรองอย่างดี แม้แต่การสร้างอุโบสถหลังนี้ก็ทบทวนไตร่ตรองอย่างดี อยากจะสร้างให้ดีอยากจะทำให้ดีอยากจะพัฒนาให้ดีเพื่อเป็นถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนา ญาติโยมที่เดินทางมาจาก เหนือใต้ออกตกได้มาวัดเนินตากแดดนี้ก็จะได้พบกับความสงบร่มรื่นชื่นใจ เมื่อได้มากราบพระได้มาไหว้พระอย่างญาติโยมที่ เดินทางเข้ามานี่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเข้ามาในอุโบสถนี้เย็นสบายดีมาก นี่คือสิ่งที่อาตมา ใคร่ครวญไตร่ตรองแล้วก็ ไตร่ตรองอย่าง มีปัญญา โดยใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองว่าสิ่งนี้เราทำแล้วดีไหมเราทำแล้วเหมาะไหมเราทำแล้วสมควรไหม ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายสามารถนำธรรมะ ข้ออิทธิบาทสี่ทั้งสี่ประการนี้ไปใช้เป็นชีวิตประจำวันของญาติโยมได้ นั่นก็คือ มีฉันทะความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่เรามีอยู่ มีวิริยะ หมั่นเพียรในสิ่งที่เรากระทำอยู่ในขณะนี้ มีจิตตะ มีการพิจารณาไตร่ตรองอย่างดีในสิ่งที่เรากำลังทำแล้วก็สุดท้ายวิมังสาใคร่ครวญตรวจสอบอย่างมีสติและปัญญาอย่างนี้ชีวิตเราก็จะพบกับความสุขพบกับความสงบในการใช้ชีวิตในปัจจุบันสืบต่อไปขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับก็ได้รับฟังได้หลักคิดทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่งทุกท่านสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดสันติสุขภายในของเราได้อย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชมที่มาที่จังหวัดตราดนะครับอำเภอบ่อไร่นะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาที่วัดเนินตากแดดนะครับมานมัสการพระประธานนะครับมาชมพุทธสถานของวัดเนินตากแดดได้นะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้มาชมนะครับพุทธสถานของวัดเนินตากแดดและก็สนทนาธรรมนะครับส่วนครั้งหน้านั้นทางรายการเราจะไปสัญจรอย่างวัดใดนะครับ ในเขตรับผิดชอบภาคตะวันออกนั้นท่านผู้ชมติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ครั้งครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ